คือเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบแต่งหน้าแหละค่ะ รู้สึกว่าเวลาไม่มีขนตาตามันโล้น ก็เลยอยากจะแบบมาต่อ เขาแนะนำว่าตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ด้วย เป็นทรง Black Swan ค่ะ เป็นทรงใหม่เลยของ Claire เป็นคนที่แบบว่าชอบทรงขนตาเฉพาะตัวก็คือชอบแบบว่าเรื่องปลายตาให้มันยาวกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันดูเปลี่ยนแนวดี คือฝ้ายไม่เคยมาต่อที่นี่เลยเนาะ จากที่เราเคยต่อมาเราก็เลยเห็นว่าตัวสไตล์ของขนตาเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นค่ะ มันเบากว่าแบบตอนนี้ยังไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองต่อขนตาอยู่อะค่ะวันหลังจากลืมตาขึ้นมาเนี่ยก็คือเรื่องของสัมผัสก็คือดีเลยหมายถึงว่าเราไม่รู้สึกว่าเราแบบหนักตาเลยแบบมันมันแบบสบายมากทั้งที่เขาบอกว่าเขาต่อตั้งแบบสามร้อยห้าสิบเส้นเนาะเออก็รู้สึกว่าแบบมันสบายสบายมากๆ ก็สำหรับใครที่กำลังแบบเล็งอยู่แบบเห็นรีวิวหรือว่ากำลังแบบอยากจะทำขนตาสวยๆดีๆแบบมีคุณภาพนะคะทุกคนฝ้ายก็แนะนำที่ Claire by SLC ค่ะเพราะว่าที่นี่เขาใช้ขนตาที่แบบมีคุณภาพเราต่อแล้วมันแบบเบาแล้วก็แบบรู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายแน่นอนดีไซน์ก็สวยแล้วก็พี่คนที่เขาต่อให้อะค่ะสไตลิสต์เขาก็แนะนำดีมากๆเลยค่ะ